สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วเช่นเคย วันนี้จะพามาหาเห็ดเผาะมาพี่น้อง หาเห็ดเผาะพะนะ ถ้าเบิ้งสิได้บ่ถ้าเบิ้งเด้อ กับหลานเบิ้งเลยพุ่นน่ะ ขวดทวนทวนทวนอยู่ พอบ่น้อเห็ดเผาะมื้อนี้ พอแล้วพี่น้อง มาเบิ้ง มันเป็นยังไง เห็ดเผาะในตำนาน โอ้นั่นดิ ยายเราพอสามไข่ เบิ้ง ขวดขวดขวดอีก อาวุธ อืม พออีกแล้วพี่น้องนี่ อืมไข่หนึ่งโอ้ย
ก็กินมันแพ้ไข่นั่น
โอ้ยลูกเนาะ ลูกเห็ดเผาะ <laughs> เออนี่ดิ นี่ไข่หนึ่งอืม โอ้ยมีแต่ไข่หน่อยๆตัวนี้
ที่แม่พ่อว่าเรื่อง
มันก็ออก
พ่อจะใครวะ
อืม
พ่อนี่ค่ะ
ไม่ได้สองไฟมัน
หาอีกหาอีก โอ้นี่ดิ น้องเลย
พ่ออีกแล้ว
นี่แต่ไข่น้อยๆกำลังออก แต่ว่า กำลังออกแต่ว่าบ่ทันหลาย
อ๋อมันใส่หน่อยนะ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่
ไข่น้อยๆหลายอยู่พี่น้อง
มันขนมไทยไง
มาขั้นได้ไข่ไงนี่
โอ้ก็บ่เห็นเลย
อืม เอาไปเที่ยวหาตัวนี้เนาะ
ไอ้ใหญ่บ่ก่อน
สังเกตว่า บ่องที่มันมี เห็ดนี่เนาะพี่น้องมันสิมีห้อยเห็ดเก่าเด้ ของปีที่ผ่านมา มี ห้อยที่มี เห็ดเคยขึ้นเคยเกิดบ่องนั้น นี่ สังเกตว่ามันสิมีจังซี่เด้นี่
มา
จังซี่พี่น้อง
ว่าเราแค่นี้หน่อยเนี่ย
เอาบ่หมดพี่น้องนี่ โอ้ พออีกแล้ว ไข่หน่อยๆอ่อนๆ พี่น้อง
ไม่เชื่อแค่หนึ่ง
ขาวขาว
อืม
โอ้นี่อันหนึ่ง เห็นบ่นี่พี่น้อง เหยียบจนว่า แต่ว่าบ่แตกดิ นี่ โอ้ เอา เอา มึงก็ดู ดูเบิ่ง เกิดอยู่ในป่าเฟกพี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้ว อันนี้สองไข่เด้อบัด
ใส่หน่อยหน่อยขึ้นมาก็เสีย
ไข่น้อยๆนะ เก็บตัวเก็บ กำลังอ่อนๆเลย
มีอันนึงนั่นนะคะ
นะ กำลังแสบๆเลย
นั่นนี่นี่ใส่หนึ่งไปเจียว
ไหน
นั่นนั่นนี่เรียกว่าพุทธ
ฮะ นี่อีกอันหนึ่ง อืมสังเกตเด้อ มันสิออกน้ำกันดิ อยู่น้ำละแวกเดียวกันหมดเลย
ไม่ใช่ว่าเสีย ฝนตก
ออกไข่ยังมาทันยังไง นี่ดิอีกอันหนึ่ง อืม
อืมใส่หนึ่ง
อ่านี่ดิอีกอันหนึ่ง โอ้ยอยู่ข้างกันนี่พี่น้อง เห็นไหมนี่ขาวๆนี่
ต้องจะพัก
อ่อนๆ อ่อนๆเลย เอา ไข่น้อยๆมันก็มีดิ พออีกแล้วพี่น้องละเบิ่ง
ให้ในหน่อยจะใช่สินะ
ประมัด
อยู่น้ำกัน
ประมัด
สองอัน นี่เบิ่ง สุดยอด ไป ทางนี้กับพ่อ ร้านก็หาพ่อคือกัน ไป ว้านี่ดิ เห็ดพอเนาะ เห็ดพอเห็ดพอเอาแค่สังเกตมันจะออกอยู่น้ำกัน
นี่ดิ
อยู่เวิ้งเดียวกันนั่น อืม แต่มันยังไข่อ่อนๆอยู่นี่ ไข่อ่อนๆอยู่พี่น้อง โอ้ย หาไล่จักหน่อยดังนั้น เออนี่ดิ พี่น้อง
ว่าอยู่สินั่งอยู่
ว่า นี่แหละมันอยู่บงนี้แหละนี่นี่ ไข่อ่อนมันพี่น้องเอ้ยละเบิ่ง
นี่ล่ะไอ้เห็นแต่ไอ้เห็นแต่จั่งซี้ล่ะ
เอาบ่เอาบ่ได้ อืมเอาบ่ได้แต่ว่าอีกสองสามมือไม่ต้องพูดถึงเลย เออมันมีตัวนี้มันอยู่ในดินเนาะ ไอ้เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่ง เก่งแต่ว่า หลานไส้ วันหยุด มาหาเห็ดกับป้า พี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องตามไกลด้วยนี่
อืม
หนึ่ง สอง สาม โอ้ มัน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  พี่ เอา เอา หาอีกหาอีก มันจะอยู่น้ำกัน เป็นกลุ่มเป็นหมู่ เห็ดพอเนี่ยเนาะ ฝนตกมาแล้วก็สิออก อืม โอ้ยพออีกแล้วบานนี่ สี่ไข่พี่น้องเอ้ยนี่เคลียร์กันมาสอนเคลียร์กันมาเราได้แล้ว เอาบานอืม มัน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  ฮะ ต้องก่อน อืม ไป พออีกแล้ว ไหนเด้อพี่น้องนั่น เอาเคลียร์อีก เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ไข่หน่อยหลายหลายพี่น้อง อีกสามสี่หมื่นนี่เออ หลายอยู่
คือแปลกอะ
เห็นปะ ขาวขาว ขาวนี่ ตอนถือก เบิ้งพี่น้องนี่มาอีกแล้ว เอาบ่แม่นเงาเพชร
อัน นี่แหละ
<laughs> ใช่
นี่เลย
โอ้ย นี่ โอ้ย
นี่อันหนึ่งนี่ไข่หนึ่ง
นี่นี่ เงาเพชรกับพ้องกันมึง โอ้ยใส่กันหาได้เดิน
นี่ไข่หนึ่ง
นี่ โอ้ มีแต่ตะมุดจะมีหนาหลักเด้อ ทุกคน เอา
นี่ขึ้นเมืองไทยบ้านนี่คันได้ไทยกับมาไทย
ไปพออีกแล้วพออีกแล้ว โอ้ยใส่เบิ้ง มันมานี่ติมือนี่พี่น้องเอ้ย มาอยู่มาอยู่ นี่ นี่ นี่อีกแล้วไปหาต่อไป แล้วพ่ออีกแล
ไข่เดียวนึงดอกนี่
้ว โอ้ สังเกตว่ามันสิอยู่น้ำกันเด้พี่น้อง
เป็นโม
มันเป็นหมู่มันเป็นเบื้องนี่มันสิอยู่น้ำกัน
นี่นี่นี่ โอ้บ่แม่น
โอ้
ไข่ใหญ่ค่ะ
ไข่บ่ใหญ่
เอ๊ะเอ๊ะใช่ไหม ฮะ
นี่ดิไข่หนึ่ง เออนี่
เนี่ยฮะ
ฮะ
ใช่ละกระตั้ง
วิธีการเคลียร์ด้วยพี่น้องเบิ้ง ได้หอดแมงกอกแมงกอกก็เอาแมงกอกกับแมงกอกไข่ โอ้ วิธีการหา เคลียร์ เคลียร์ต่อไป
มีมาไทยหนูมางามจ้ะ เนาะ
โอ้ยพออีกแล้วนี่ สองไข่อู้งามงามเบิ้งพี่น้อง
เที่ยวไปหันเข้าไปหันลูกละ เบิ่งหาหมู่มัน
อืม เยอะอีก แต่ก็อยู่เป็นกลุ่มนี่พี่น้อง
นี่นี่อันนึงนะ
นะ โอ้พออีกแล้วพออีกแล้ว
นี่นี่นี่ นี่
พออีกแล้วพออีกแล้ว
ออกไปเลยว่านี่ละ
พออีกแล้วนี่
เดี๋ยวหาไปเด้อ
โอ้ มันมันมัน พออีกแล้วทุกคน นี่
มาไทยป่ะนี่
มา มาได้นี่ ฮะ เอา
ใช่ตัวแม่ไม่ดึกหรอก ติดจากใจ
เอา โอ้ย เตะกับตาขวมแล้ว
เนี่ยเนี่ย้
โอ ตานไส้กับพ่อได้ผลเห็นบ่ ตามไข่เอาเก็บลูกเก็บ
ให้กระตั้งหน้าดิมัน
หลังๆ โอ้ คุณนะ ตามสี่ไข่หาไข่ อืม เอา นี่ เอาจ้า เอา เอาเห็นบ่ อืมมันดูยังสิ โอ้ สองไข่เด้ สองไข่เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่มีหน่อยๆอีกเอาไว้ โอ้ อืม นี่ เนี่ย อืม
แค่มากินมาสิ นี่ก็งาม
หาไปเรื่อยน้อง ไปเรื่อยพี่ ผู้เป็นเก่ง ผู้เป็นเกียร์ประจำ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวสองครั้ง เต็มที่เลยค่ะเกียร์ นะได้แล้ว แม่งกอกก็เอากับพ่อกัน เออพี่น้องเบิ้ง ไข่ขาวๆนี่แม่นเหมือนดินี่ นี่เห็ดพอดินี่ไปนะ อืมพี่นะ เห็นบ่ เก็บตัวบาด นี่ นี่ แม่นหมด มันสิอยู่
นี่ดูอันนั้นคือกัน
มันสิอยู่เป็นกลุ่มเด้ เห็นไหม
นี่ดู นี่
อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน มาอีก มาตัวไปอีก อืมบน ป่า โอน มองนี่นะ สามสี่ไข่ อืมนานอยู่ แย่อีก อยู่ใต้ใบตองนี่ล่ะ พออีกแล้วพออีกแล้ว
ตูดมาเอง นับตูดของข้างหน้าของ
อ่ะอย่ามาอีก อย่าอีก นี่พี่น้องวิธีการ มันเรื่อยๆ นี่โอ้ ตรงนี้พี่เห็นบ่ ยาบานมีอันเดียวเด้อ
นี่นะนี่นะ
หนึ่งสอง หกเจ็ดแปดพูดแล้ว เออ หาไป มองเก้าอยู่เลยพี่น้องมองหมู่เดียว โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปุ่นนะ อันน้อยๆอีกบักหลาย
เอามา
น้องเอ้ย ถ้าจะ อีกสองสามมือนี่ พักก็นี่ ผมมันไว้ เอาสิมาเก็บอีก
เอาเฮ็ดมันให้อยู่บน
ทุกคน ได้ประมาณนี้แหละ เรื่องทุกคน ทีมงานมาหาเห็ดเผาะโอ้เป็นหาได้หลาย แต่ละบ้านมาหมดแถวนี้ มาหาในโคกเป็นป่าชุมชน ที่มีเห็ดเผาะ เป็นกับมาหา เคลียร์ ได้ป่ะจ้า
อืมหมูตะมา
โอ้แต่มา
อืม
แต่ว่ามียินมาทั้ง
จักแล้ว
<laughs>
มีบ่มีก็ควรที่สุดวันนี้
สองคนเพิ่น เออ อ้อยเพิ่นขวดเบิ่งเพิ่น เออ หาเห็ดเผาะที่ไม่เหงา